นั่นเงี้ยฉีดไปก็ไม่ค่อยลงหรอกนะ มันจะมีพวกไขมันแล้วก็ใช้ไขมันก็มีผังผืดแทรกอยู่ด้วยนะขอบหน้าไม่ค่อยชัดเห็นไหมมันตุยๆเนี่ยตรงนี้ดูดออกได้
ค่ะ
ดูดให้มันคมขึ้นปุ๊บเข้าไปนี่คางเนี่ย ต้องแต่งนิดนึงดูดเนี่ยออกข้างนิดนึงออกข้างเนี่ยปะคางมันจะละมุนขึ้นเห็นปะดูสองข้างปะเนี่ยปุ๊บเนี่ยดูใหม่นะหน้าตรงถ่ายหน้าตรงนะ ถ่ายหน้าตรงนี้ถ่าย
ค่ะ
ปุ๊บอันนี้ปุ๊บ ดูดแก้มตรงนี้ปุ๊บแก้มเนี่ยต้องปาดคางออกนิดนึงด้านนี้ปุ๊บ ปาดคางออกนิดนึง เห็นปะคางดูยาวขึ้นเห็นไหมแล้วก็ดูหน้าละมุนขึ้นนะของเดิมคางมันจะป้านนิดนึงนะการดูดไขมันคือ หมอจะดูดเป็นแบบ เป็น unit เดียวกันนะเป็น part เดียวกันคือจะไม่ดูดเป็นจุดๆนะคือการดูดเป็นจุดมันก็ทำให้หมอดูดแก้มเหลือคางไว้คางมันก็จะแบบว่ากว้างๆอยู่หน่อยนึงใช่จริงคางมันดูดนิดเดียวเองนะแต่มันก็จะสวยขึ้นนะบางคนแบบแก้มแก้มเล็กและคางใหญ่มันก็จะดูแบบแปลกๆดูไม่รับกันใช่ไหมทีนี้การดูดไขมันต้องดูดให้มันเป็นแบบ
อ่า ค่ะ
เป็นผืนเดียวกันนะให้มันรับกันนะ